เมนู ผัดกะเพราหมูสับค่ะ อันนี้เป็นพริกกระเทียม กระเทียม5 ขีด พริก5 เม็ด อันนี้น้ำล้างครก ฉุนมาก กินไม่ค่อยเผ็ด ใส่พริกน้อย ผัดให้สุกก่อนแล้วก็ ซีอิ๊วดำนิด น้ำปลา กะกะเอา น้ำตาลทราย คนคนคน อันนี้กะเพรา ต้มแล้วไปแช่เย็นไว้แล้วก็ เอามาทำ เก็บได้นาน ไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆ เติมน้ำนิดนึง น้ำขลุกขลิก กะเพราหมูสับ กะเพราหมูสับอีกเมนูหนึ่งค่ะ